เพิ่นบ่เข้มเด้องวดนี้แซ่บ
เจ้าว่าหน่อไม้ส้ม
โอ้ หลายโพด ชดบอก เออ
ขึ้นได้บ่บาด ขึ้นได้บ่บาด
อมเด้อ ก็บอกมาเถอะ เอาแม่มาแล้ว เสด็จแม่มาแล้ว
Good evening, good evening.
สองเบรกแล้ว ได้สองเบรกแล้วแม่
มันสิเหมือนนะ มันสิพลาดนะ
เดี๋ยวผมสิไปงม
กะซอยแล้วจะใส่แบบยอด
ยังบ่ละได้ล้างหลายบ่ นี่บ่ไต่ออกเบิดบ่
ไก่ โอ้ย เออ อีกแล้ว ต้มตรี
เอานี่เหรอ เอา เออ ทางนั้นน่ะ ฮะ
เหลือ 7 ชั่วโมง
เพื่อ
เอา หาคอมเมนต์นะ
เอาได้หลาย คอมเมนต์มาเลย
เว้ย ไปเอาอยู่ฝั่งตรงข้าม น้ำคนอยู่ข้างเฮือนเขาเจ้าอีกค่ะ
ฝั่งตรงข้ามบ้านเพิ่นน่ะบ่
เออ ฝั่งตรงข้าม
กระเทียม ตะไคร้อีหยังดี ใส่น้ำลงไป เอาพอขีดนะครับเนาะ
ไปเลย ไปเลย ได้ยังตัว ไปนะครับ
ยังหลาย แต่ว่าหน่อไม้สดน่ะบ่มี
หน่อไม้สดก็หมดแล้ว อาจารย์บอก เขาบ่ให้ต่อบ่ <laughs> คือสิได้ไปเดียวแล้ว
อย่าได้ที่ตัวนี้ ใส่กระเป๋าพายมันเบื่อ
อู้ ได้เกือบเต็มคุแล้ว ผ่า
มาเบิ่งแจ้งๆ บัด เบิ่งพี่
นู่นไปนู่น มองไฟอย่าของ โอ้ย ลืมถอดอันนั้นออก แบบเลยจะเบิด
เออ บ่ใช่เกิด
ไปเลย ไปเลย ได้ยังตัว ไปนะครับ
เอาแม่นจ้า หาแป๊บเดียวเด้อจ้า นี่บ่ได้หาไกลปานใดเด้ เขาบ่ค่อยกินกันหรือใดบ่
กินน้ำให้หน่อยครับ บ่ ว่าบ่
จะลูกเพิ่น
ฮะ ตักบ่หมด ตักแม่นหมดเลย
ตามเพื่อน
ยังไงก็จังจะเข้าตู้เย็น
ลมวีวีมากนะครับ คือยังฝนสีตกนี่ สาม อันนี้เขาก่อนนะ
เอาอย่าลืมนะปูเลยเปียกเด้อ
เจ้าพี่โกงเขา ล่างหรอบอก นี่ครับ น้องสาวเป็นคนอาบ เป็นมักเลี้ยง เทศได้สามแถวก็ได้แล่นไปเบิ่งอีกครับ มาเด้อครับ <laughs> ลุกไปหาแป๊บเดียวครับถ้าอยากลุกไปแป๊บเดียวก็ได้
นะ
หนึ่งแล้วคน
สามคนดู เขาก็บวบอุ้มมาได้บวบลงขี้โพคุ้ยมา บวบอุ้มมาได้
มีแต่หน่วยแบบ บ่ถือกับใหญ่แห้งแต่ว่าหน่วยแบบแน่นหนักๆสุหน่วยเลย
เขาจะปลดบล็อกผมแล้ววันนี้น่ะ <laughs> พี่ยุ้ยย่าอีกเด้อย่าอีกดิ ตกมืออื่นมากเขาต่อไปอีกเฮ็ดจังไหน ได้ไหม
บ่ได้จังไดที่เป็นหลักเอามาเข่ง
มา
ขานจานด้วยล่ะ
เออเดี๋ยว
มันไม่ได้จานมาก
ไม่ได้จานนะ
โอ้คือหมอ
เครื่องหมอบบ่ ข้าวเหนียวยังบ่สัน นะครับ ไปเลย
โอ้ยอดมันห้าจาน
ซอยเมียจากป่าบานนี่ไล่สดอยู่บ่
แต่ยังว่าอยู่ไล่ ตักตักตัก
หลายกินด้วยน้ำตาลเรียนหนูกินไปไง
น้ำตาลแมงบ่ดี
น้ำตาลแม่
มา ย่ายมองครับ ย่าย
เอี้ยง
แม่นเฮ็ดสองคน โอ้โหแล้ว เริ่มรัวแล้ว
เริ่มเสียงหวานเสียง
คุยกับแม่แล้วก็คันแข้ว
เริ่มเสียงหวานเสียงจ่อย
ระวังอยากได้ลูก
เราไปใจเลยกับของก็
ไปวัวน้ำปูนไปหมดแล้ว
บ่
บอก ผมว่าอะไรนะ
ดึงบ่ดีวะ
เห็นแต่เขาลง ผ่านรายได้ผู้นั้นผู้นี้เจ้าของก็เลยอยากได้นำ ดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนนะครับเนาะสวัสดีครับบ๊ายบายปีหน้าที่ไปแล้วครับเดี๋ยวแวะไปเบิ่งเนาะครับเนาะ เดี๋ยวแวะเข้าไป ปีหน้าที่ เป็นแต่สุขภาพดีนะครับเนาะ
มาแล้วบอกคู่ฟัง
เว้าน้ำมวนมวนเขาบ่มักความรุนแรงตัวไทย
โอ้ยทวงออกไม่แก่เนี่ย
หายแท้ โคตรเดี๋ยวเอา
เดี๋ยวผมก็ได้ตาก
มันใช่เนาะ
ความหวานระดับ5
ใต้เจ้า
มันไม่หมดอย่างไม่เลยนั่น
มันยอดกันอยู่หันมองเจ้าที่ปูนน่ะมองล่างปูนน่ะ
ร้ายเพราะมันมีแต่
แล้วครับ
รอบที่สามแล้ว
สามรอบบ่เบิด มันพังแล้วบ่วู้เครื่องซักผ้าเขา ผ้าหลายปะ เครื่องหมอบบ่ ข้าวเหนียวยังบ่ซั่น เขาก็บวบอุ้มบ่ได้บวบลงขี้โพควายมา บวบอุ้มบ่ได้ ทุกงวดเข้มแม่
ไม่อะ
ผมซื้อย่ายเข้มครับ พี่หน้าซี่ เป็นแต่สุขภาพดีนะครับเนาะ
โอ้ยกูบอกนี่คนหลัง
มากินข้าวมากินข้าวเด้อ
ครับ
นี่คือเป็นตาตั้งแค่ไหน